สวัสดีครับ นี่คือรายการสตูดิโอเด็กเกรียนนะครับ วันนี้มีคนท้าเรามาครับให้ทำอะไรโหดๆเนื่องจาก 20 subscribe นะครับเอ่อไปเริ่มเลยครับ
One two three go
เฮ้ยอย่าเพิ่งเปิดด้วย
มาดูกันครับที่เหลือนะครับ ดูครับว่าเขียนว่าอะไรครับ กินหญ้าผสมเป๊ปซี่ ระดับสามดาว รอดครับผม อีกอันหนึงครับ รอด แปลว่าทุกคนโดนนะครับ ไปดูครับ คนต่อไปครับ คุณอาร์เมอร์จอมเกรียนนะครับ ไปดูกันครับ ขอดูนะครับว่าถูกบทลงโทษอะไร ไปครับไปครับ
ไอ้สัตว์อย่าเพิ่งกูขอทำใจก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยว อย่าไม่ต้องทำใจครับ
เฮ้ยอ้าม
ดูนะครับ โอ้โห ยุยี่นะครับ ยับซะขำครับ
ยิ่งกว่าควายยับเลยครับ
นอหนูมาแล้วครับสละมาล้อเรือล้อเรือมาครับใน ดูนะครับ มีอะไรครับ
นอน
นอนกิ้งสองรอบ
มึงตายหาเลย
คนต่อไปครับ คุณดามครับ คุณดาม ช่วงนี้โดนตบหัวมาครับ หัวแบนเลยคำว่าโดนอยู่ข้างหน้า โดนถ่ายภาพหรือเปล่า
ว่าโดน
มาครับ พอพาน
โกงเรา
โดนพลังอ๋อรู้แล้วครับ โดนพลังกระเป๋า คนต่อไปครับ คนนี้เรียนครับปุ๊ช
เย่
หยิบ ของ
ของนาย
ไหน ถังขยะ
ไอ้สัตว์
แล้วขย้ำนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำกันครับแต่ละคน อ้าวคุณแอมสู้ๆล่วงเลยครับ อืมยำไปหน้าเดี๋ยวนี้
คุณเนี่ยบอก
ดีมากครับ
วันนี้นะครับ ผมใส่เกราะมาเตรียมพร้อม ไป ดูกัน
สามสองหนึ่งกิ้งครับผม ไปแล้วครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับรายการสตูดิโอเด็กเกรียน
โอ้ยเยี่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 ย
ครับ วันนี้เราก็ขอต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ที่ด้านล่างนี้เลย หากใครชอบก็กดไลค์ครับ